ประเทศไทยนับว่าเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพแห่งหนึ่งของโลก นอกจากพื้นที่ที่อุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ และสถานที่ท่องเที่ยวมากมายแล้ว ยังมีผักและผลไม้ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน เงาะ มังคุด ในบรรดาผลไม้ทั้งหมด มังคุดได้รับการยกย่องให้เป็นราชินีแห่งผลไม้ ด้วยลักษณะเฉพาะของผลมังคุด ที่มีกลีบเลี้ยงอยู่ที่หัวขั้วของผล คล้ายมงกุฎของราชินี เนื้อด้านในมีสีขาวนวล รสชาติหวานอมเปรี้ยว อร่อยอย่างยากที่จะมีผลไม้ชนิดใดในโลกเทียบเคียงได้ นอกจากนั้น น้ำมังคุดทานเพื่อสุขภาพ เป็นที่นิยมอันดับหนึ่งในอเมริกาและอีกหลาย ๆ ประเทศ มีการวิจัยเกี่ยวกับน้ำมังคุดพบว่ามีคุณประโยชน์นานับประการกับร่างกายมนุษย์ ซึ่งได้รับการยืนยันผลว่า มังคุดมีสารต่าง ๆ ที่ให้คุณค่า อันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย มากกว่าบริโภคผลไม้ชนิดอื่นกว่า 12 ชนิดรวมกัน ความลับของมังคุดก็คือ ในส่วนบริเวณเปลือกมังคุดประกอบด้วยสารแซนโทน ซึ่งเป็นสารที่ก่อประโยชน์ให้แก่ร่างกายเป็นจำนวนมาก
แซนโทนเป็นสารประกอบตามธรรมชาติที่สามารถพบได้ในผักและผลไม้ มังคุดเป็นผลไม้ชนิดเดียวที่มีสารแซนโทนในธรรมชาติ อยู่ในผลมังคุดมากที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมา อนุมูลอิสระเป็นโมเลกุลที่เกิดขึ้นจากกระบวนการลูกโซ่ของปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย ปัจจัยกระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระมีทั้งจากปัจจัยภายใน เช่น กระบวนการเผาผลาญสารอาหารและพลังงานในร่างกาย และปัจจัยภายนอก เช่น มลภาวะ แสงแดด ควันบุหรี่ การออกกำลังกายอย่างหักโหม ในภาวะที่ปริมาณอนุมูลอิสระมีมาก ก่อให้เกิดผลเสียต่อเซลล์ และการทำลายเซลล์ ซึ่งเป็นสาเหตุของการแก่ และรุนแรงไปถึงการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เช่นโรคอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน เส้นเลือดในสมอง โรคต้อ โรคภูมิแพ้ มะเร็งที่ช่องปาก โรคระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจและหลอดเลือด มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด โรคทางช่องท้อง โรคตับ เบาหวาน ไต โรคทางเดินปัสสาวะ แซนโทนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แรง พบได้มากในเปลือกมังคุด และมีผลของการศึกษาฤทธิ์ในการจับอนุมูลอิสระโดยวิธีออแรดทำการเปรียบเทียบระหว่างน้ำผลไม้อื่นๆ และมังคุด พบว่ามังคุดมีฤทธิ์ในการจับอนุมูลอิสระมากกว่า แครอท ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ทับทิม และเกากี้ ปัจจุบันมีการศึกษาถึงประโยชน์ของสารแซนโทนจากเปลือกมังคุดในเรื่องต่างๆ ดังนี้ ผลจากฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระของสารแซนโทน จึงป้องกันการเกิดออกซิเดชันของ LDL ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลตัวร้าย จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ แซนโทนมีผลต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งต่างๆ รวมถึงการตายของเซลล์มะเร็ง ในการศึกษาระดับห้องปฏิบัติการ เช่น เซลล์มะเร็งเต้านม เซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาว เซลล์มะเร็งตับ กระเพาะอาหาร และเซลล์มะเร็งปอด แซนโทนมีผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกัน และยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา และแบคทีเรียบางชนิด เช่น เชื้อวัณโรค เชื้อที่ทำให้เกิดอาการท้องเสีย และเชื้อ HIV การยับยั้งการหลั่งสารฮิสตามีน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันโรคภูมิแพ้ การยับยั้งการสังเคราะห์สารพรอสตาแกลนดิน E2 ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดกระบวนการอักเสบต่างๆ เช่น การปวดอักเสบกล้ามเนื้อและข้อ ฤทธิ์ในการช่วยขยายตัวของหลอดเลือด ดังนั้นจึงมีประโยชน์ในการลดความดันโลหิต ไม่เพียงแต่รสชาติที่แสนอร่อยของเนื้อมังคุด ผลไม้ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ทั้งปวงแล้ว การบริโภคน้ำมังคุดจะทำให้ร่างกายได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์อีกมากมายเลยทีเดียว มังคุดจึงไม่ใช่เพียงผลไม้ที่มีรสชาติอร่อย แต่ยังมีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งคุณค่าทางโภชนาการ และการนำมาใช้เป็นยารักษาโรคได้อีกด้วย มังคุดจึงเป็นของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติได้มอบให้กับมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง